วิธีการเช็ควาล์วรั่ว Honda MSX นะครับ ให้ใช้วิธีการผ้าเช็ดทำความสะอาดบริเวณเบ้าฝาสูบก่อนนะครับผมเพื่อให้ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ เวลาเช็คจะได้ง่าย เช็ควาล์ว ไอ ดี โดยการเทน้ำมันลงพอร์ต ไอ ดี นะครับผม โดยประมาณนะครับ สังเกตการรั่วซึมของน้ำมันบริเวณรอบใบวาล์วตัว ไอ ดี นะครับ คือตัวใหญ่ว่ามีการรั่วซึมของน้ำมันหรือไม่นะครับ ตัวนี้ไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันของวาล์ว ไอ ดี นะครับ แสดงว่าวาล์ว ไอ ดี นั้นไม่มีการรั่ว พลิกกลับด้านครับ เช็ควาล์วไอเสียกันต่อเลยนะครับ โดยเทน้ำมันลงไปที่พอร์ตไอเสีย สังเกตการซึมของน้ำมันบริเวณรอบใบวาล์วตัวเล็กก็คือวาล์วไอเสียนะครับ ตัวนี้ไม่มีการซึมของน้ำมันแสดงว่ากำลังอัดดีนะครับผมไม่มีวาล์วรั่วทั้ง ไอ ดี และไอเสียนะครับ ไม่ต้องบดวาล์ว